สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สามร้อย บาท ส่วนราคาทองวันนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นแรงต่อเนื่องอีกวันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีครั้งที่สอง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองมีการปรับแล้วที่สองครั้ง ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการลดลงของอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองสามศูนย์ศูนย์จุดหกแปดห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองสามศูนย์ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกแปดสี่ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ